วันนี้ผมกับพี่โอนะครับจะมา พาย sup board ชมธรรมชาตินะครับที่
อ่ะไม่ถอยตามอ่ะ
<laughs> จะถอยตามทำไม ก็ร้อนอยู่ สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลงนะครับเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
เรือคายัก
อันนี้ก็ของพี่ไหม
เรือคา ใช่อันนี้ของพี่
อ๋อนี่ไง อันนี้ก็คือ sup ของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะซับของพ่อเราจะขายสะพาน
ครับ อ๋อเมื่อกี้โทรหาอยู่
อ๋อเจ้าของเบอร์ยังนอนไม่ตื่นนอนไม่ตื่น
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ
เนี่ยค่ะสมมติว่าพี่ปล่อยน้องจากจุดนี้ใช่ไหมให้พายตรงเข้าไปอันนี้เลยค่ะเนี่ย
ครับ ครับ
มันแล้วเราไปถึงเราจะเจอสะพาน
ครับ
พอเจอสะพานอันสีแดงเราก็ต้องเอนตัวนอนลอดนิดนึงเพื่อที่เราจะเข้าใต้
ครับ
อ๋อ
สะพานเข้าไปนั่นคือไฮไลท์จุดหนึ่ง
ครับ
อ้าวแล้ว sup จะเอนตัวนอนไงอะพี่
ก็ เราก็ต้องนั่งลง
อ๋อ
แล้วก็มันแล้วแต่เราอ่ะแล้วมันต้องมีวิธีแต่ตอนที่พี่เข้าไปพี่ก็นอนราบกับซับเลย
ถอนได้เลย
อันนี้เป็นขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
อันนี้มันตามนี้เลยค่ะพี่11/10
บ้านเลขที่อะครับ
ได้ค่ะพี่ พี่จะนอนพายก็ได้แล้วแต่
อ๋อ อ๋อ
ครับโอเค
แล้วก็ลงเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
โอเค
อืมอืมอืมเอาให้ท่ามั่นคง
อย่างนี้เลย แล้วเวลาพี่จะหยุดใช่ไหมคะเหมือน
ครับ
แล้วก็นี่เลยเบรกแบบนี้เลย
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ทำทั้งซ้ายขวา
ซ้ายขวาเนี่ย ไปได้ไหมคะ
ได้ครับ หลับเลยเหรอพี่โอ
ฟินเลยเย็นเย็น ดิ
ยากปะ
ยาก ถ้าคนไม่เคยพี่ก็ไม่เคยเก่งอ่ะมันบอกไม่เก่งเก่งนี่ เออ
สวัสดีครับ โอเคนะครับ วันนี้เรามากันอยู่กันที่ สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับ อยู่ที่อำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยองนะครับ วันนี้จะพาย sup board กันนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดเหมือน feel แบบคายักนะครับ แต่ว่ามีน้ำหนักเบากว่านะครับ ก็จะมาชม ป่าเสม็ดนะครับ เป็นวิวธรรมชาติริมน้ำที่เหมาะกับคนที่ อยากออกกำลังกายแล้วก็ชมธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับผม วันนี้ผมก็มากับพี่โอนะครับ นักบาสทีมชาติระยอง โทษโทษโทษ <laughs> ล้มอ่ะ พี่โอตรงนี้เขาบอกให้พายแรงๆแล้วก็นอน โอเค นี่ก็เป็นการพาย sup board ครั้งแรกนะครับ ยังไม่กล้ายืนนะครับ
น้ำเย็นมาก
น้ำเย็นมาก โดนน้ำมั้ยเหรอ
เรียบร้อยเอาขาไปจุ่มน้ำ
อ๋อ ปั่นจักรยานได้ด้วย โอเค โอ้ยดอกบัวเยอะมากครับ ถ้าชนไปก็ขอโทษด้วย เพราะ control ไม่เก่งนะครับ
พาย sup board ทำลายธรรมชาติครับดอกบัวหลบไม่ทันครับ
ชนทุกอย่าง นี่เขาจะมีเชือกสีเขียวแปะอยู่ตามต้นไม้นะครับ เป็น route ให้เรา แต่เรา route กว่า มันต้องใช้แรงส่งเรื่อยๆอะต่อเนื่องอะถึงจะแรงเนาะ ขอไปชิลในร่มสักทีหนึ่งก่อน จะได้กินแซนด์วิช
เอาเรื่องนะเหนื่อย
เมื่อยหัวไหล่ โอ้ยน่าเกาะไปว่ะ โคตรโคตรโคตรปรสิตอะ
น้ำแม่งโคตรใสเลยอะ ตอนเรามา
ตอนนี้ก็เวลา9 โมงเช้านะครับ แดดก็เริ่มจะแรงนิดหน่อย
นี่คือป่าเสม็ด
อยู่กันในป่าเสม็ดนะครับ ไม่ใช่ต้นโกงกางนะ อุ้ยใต้น้ำมันมีพืชเนี้ยเหมือนมอสเลย แต่ว่ามันอยู่ใต้น้ำอ่ะ สวยอ่ะ สวยอ่ะ ไม่เหมือนเมืองไทยเลย อ๋อ เข้าร่ม
ตรงนี้ร่มแค่ตรงนี้แหละ
ฮะ แค่นี้จริงๆเหรอ เขาบอกเหรอ ว่า อ๋อ ผมน่าจะกิน จะชวนดอกบัวอีก กินแซนด์วิชก่อน
ถ้ามีลมนี่แบบว่า ต้องมาแบบอากาศเย็นๆ
เอาอากาศเย็นดีกว่า ถ้าลมก็เสียวอยู่ ชิลเลย เหมือน จริงๆนอกจากที่เรามาพายกันอ่ะ มันมีทางปั่นจักรยานที่มันเป็นป่าแบบ เหมือนป่าดิบอ่ะเหมือนวิวน้ำตกอ่ะ
ใช่ใช่
น่าสนใจนะ
น่าสนใจอยู่ถึงเมื่อกี้ถึงลงไปดูไง
ฮะ
จักรยาน50 บาทเอง
อืม ร่มมากเลย กะให้มันอยู่นิ่งมันก็ไม่นิ่งนะ
มันโดนลมพัด
เราจะไปกันต่อแล้วนะทุกคน ได้ยินเสียงคนข้างหลัง นี่ขนาดเป็นวันอาทิตย์แต่ว่าออกมานี่ไม่เจอใครเลยเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่า 9 โมงเช้าก็อาจจะนิยมมาตอนเย็นกันหรือเปล่า หมวกก่อน ทุกคนตอนนี้เราก็ รู้สึกรักธรรมชาติไปพร้อมๆกับกลัวแดดนะครับ ก็เดี๋ยวไป หาหนทางที่มันร่มหน่อยดีกว่า ไม่ไหว อยู่วัดไม่เห็นเจอแดดงี้เลย เอ้ยอยู่กรม <laughs> ไม่รู้จะเป็นทหารหรือเป็นพระดี วันนี้เข้ายิมไม่ต้องเล่นหัวไหล่ เฮ้ยในนี้รู้สวยพี่โอ นี่ผมนึกว่าจะไม่มีร่มให้เราอีกแล้วนะครับ อุ๊ยคนว่ะ อุ้ยในนี้มันมีเส้นทาง เป็นเหมือนถนนเลยนะครับ แต่ว่าเราอยู่ในน้ำ
ต้นไม้
อุโมงค์ต้นไม้ ต้นเสม็ดนะครับ ที่ไม่ได้อยู่เกาะเสม็ดนะครับ โอ้โห
น้ำค่อนข้างแคบ
พอเห็นน้ำตื้นก็รู้สึกดีนะว่าว่ายน้ำไม่เป็นก็มาได้ อ๋อในนี้สวย โอ้ยสวยก็ตรงนั้นอีกพี่โอ
อืม
ไม่เสียดายแล้ว สำหรับการพาย sup board วันนี้นะครับ มาติดต่อพี่ที่อยู่ร้านกาแฟในสวนพฤกษศาสตร์ได้เลยนะครับ เขาคิดแค่ลำละชั่วโมงละ300 บาทนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าแพงแต่ดูวิวแล้วก็
อ๋อตรงนี้ที่เขาบอกว่ามันตื้นไง
อุ้ยอุ้ยพี่โออย่าล้มนะ โทษที
ตรงนี้เขาบอกว่ามันตื้น
<laughs> no break
มันค่อนข้างตื้น
นั่งก่อน
นั่งดีกว่าเพราะว่าตรงนี้น้ำมันตื้นมาก
ยังไงนะ
ตัน
เอ้า ทางตันเหรอ
ใช่
โอ้ย
คือตรงเนี้ยมันเป็นถนนน่ะ
อ๋ออ๋อ น้ำหาย
ใช่น้ำ
ฮะถนนจริงๆเหรอ
ใช่เป็นถนนแบบที่เขาปั่นจักรยานมา เขาก็จะปั่นผ่านสวนนี้
ขอดูหน่อย ข้างล่างที่เหยียบนี้ก็จะเป็นใบไม้กับกิ่งไม้นะครับที่ถูกการแช่น้ำมาแล้วนิ่มมาก นะครับสามารถเดินเท้าเปล่าได้นะครับ นี่ เริ่มคล่องขึ้นนิดหน่อย
ว่ามันพายสนุกกว่าพายยักษ์เยอะเลยว่ะ
เยอะ คายักก็แบบสบายไง
แล้วมันต้องติดบอร์ด
อืม ก็สำหรับคนที่คล่องตัว ชอบความคล่องตัวนะอ๋อมีปลาตัวเล็กด้วย เขาดูทรงเราเหมือนจะเก่งเนาะ เดี๋ยวกลับไป หัก
บอร์ดหัก พอชินแล้วยืนพายแม่งฟินกว่านั่งเยอะว่ะ
แต่ว่ามันเป็นต้นไม้สีเขียวอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่ว่ามีปลาเล็กเยอะมากเหมือนที่เขาบอกเลยว่าทางแนวป่าริมทะเลเนี่ยเป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์เล็กแหล่งวางไข่
เป็นจุดเพาะเลี้ยงสัตว์เล็กไง
อ๋อ นะครับ ถ้าทางโล่งไปมันก็จะพายไม่สนุกใช่ไหมมันต้องมีแบบ ถ้ากลับไปก็อย่างน้อย ครึ่งชั่วโมงนี่คือแบบเร็วเลยนะ โอ้ยมีอุโมงค์ดักสั สัตว์ด้วย ดักนกมั้ง พี่ดักนกมั้ง นกหรือปลาไม่รู้
ก็นั่งแล้วพายเร็วกว่าจริงๆ
แต่ว่าแรงผมหมดใช่ปะ
ฮะ
ทำไมผมรู้สึก แรงผมหมดแน่ๆเลย
นั่งงอตัวพายแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้ ใช่แล้ว เดี๋ยวไปแช่ตรงอื่นแล้วกันนะตรงนี้ต้นไม้เยอะเลย
อุ้ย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  โอ้ผมว่า ผลักเจ้านี่เลยดีกว่า
ใช่แล้วพี่ก็ผลักมาเลย
เออ ได้แรงเลย
ดีกว่าเยอะ
<laughs> ได้แรงเลย ระวังหัวด้วย
ลมเย็นอ่ะตรงเนี้ย
Monster kill.
ลืมไปว่าเนาะนั่ง
ความจิตใต้สำนึกอะ นิสัยเราก็ออกเห็นพี่หล่นแทนที่จะเอ้ยเป็นไรปะ หัวเราะก่อนเลย เป็นไงบ้างพี่โอหนุกไหม
ดู ฟินๆอ่ะอากาศดี
คือแม่งจะทำเท่แม่งยากมากอะ
เมื่อกี้แม่งนอนไปเต็มตัวเลยเฮีย ส่งอ่ะส่งขวดปุ๊บหงายท้องเลย
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศดอกบัวที่พี่เขาบอกไว้นะครับก็จะเป็นดอกบัวอยู่ข้างทางนะครับเป็นระยะทาง800เมตรนะครับตรงนี้ก็จะยาวไปสุดนู่นเลยนะครับ โอเคแต่ว่าถ้าอยากมาชมดอกบัวจริงๆต้องมาเช้าๆครับพี่เขาบอก เดี๋ยวพายกันต่อก่อนครับ ไงวันนี้เหนื่อยไหมครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเนาะเหมือนตื่นเช้าจ็อกกิ้งหน้าบ้านเนาะ
ครับ ชิวๆครับชิวๆ
ปลอมปลอมสังคมมีแต่ความปลอม <laughs> แล้วคือแบบแม่งนั่งแม่งยืนพายไม่เป็นจริง
อ่ะ เปลี่ยนตัว
ครับผมพลทหารตูนนะครับออกมาจากพันล้อ971นะครับ
แอบอ้างครับแอบอ้าง
สำหรับวิวสวนพฤกษศาสตร์เดี๋ยวแป๊บ เฮ้ย อย่าลงไป สำหรับวิวสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะครับ ก็อยู่แหลมแม่พิมพ์อำเภอแกลงนะครับ ถ้าใครอยากมาออกกำลังกายหรือว่าชมธรรมชาติหรือว่าแคมปิ้งนะครับ มีลานกางเต็นท์แล้วก็มีสวนดอกบัวด้วยนะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ มาตอนเช้ากำลังดีนะครับ ก็ไปอีกแล้ว แป๊บๆจูนก่อนจูนก่อนแล้วยืนก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง ว้า มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค โอเค วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันนะครับ ติดตามได้ที่ช่อง CTAmmarin นะครับ สวัสดีครับ